สวัสดีครับป้าโนดมื้อนี้ได้หยังน้อมื้อนี้
ไก่โครงไก่ย่าง
ไก่โครงไก่นั่นล่ะที่ย่างไปที่บอกพี่น้องป้าโนดนั่นเลาได้โครงไก่มื้อนี้ให้ลูกๆเด็ก
โครงไก่ย่าง
ๆลูกของเขาให้หมาจรของเขาเนาะ พี่น้องเห็น แดดก็ยังอันนี้ห้าโมงแล้วแดดยังแรงอยู่เนาะ
ฮ้อนเนาะ ยังฮ้อนอยู่เลย
เออ อืม มันคนป้าโนดก็ย่างไวไปดอก เนาะ
ย่างไว้สิ
พี่น้องย่างไวอยู่ ย่างนำก็บ่ทันล่ะ
ให้รีมาโรงเรียนไปกินข้าวอยู่
นี่พี่น้อง ข้าวคลุก
ตกใจ
คลุกไก่ ข้าวคลุกไก่กุ๊กกุ๊ก มันคือบ่มารอป้ามื้อนี้
จักจั่งใดมันลางเทื่อมันก็มาท่าลางเทื่อมันก็บ่มาท่า
อันนี้มันบ่มารอป้าเดะนี่ เออ มื้อนี้บ่มารอปกติมันมารอฮอดหน้าบ้านพู้นเดะ
เออ
อันนี้อยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนเด้อพี่น้อง พื้นที่ของโรงเรียนป้าโนดเลาก็อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ
ลางเทื่อป้าก็ช้านะมันเลยแบบ
อุปถัมภ์ค้ำชูเด็กๆของเขา ไสล่ะคือบ่เห็นมื้อนี้ พี่น้องผู้ใด อั่น เอ็นดูเด็กๆเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันมาจรนะครับ ก็ ก็อุปถัมภ์ก็ อ่าพิกัดอยู่โรงเรียน
ไปหมดเนาะ
อ่า บ้านหนองบัวแก้วนะครับพี่น้อง เนาะ ผู้ใดสิอุปถัมภ์เด็กๆเนาะ นี่แล่นมาแล้วพี่ นี่แล่นมาแล้วตัวหนึ่ง เพิ่นอาศัยอยู่ในโรงเรียนพี่น้อง เพราะว่าคันมื้อใดมีโรงเรียนเปิด ก็สิได้แบบ
หาหาหา
อืม มื้อใดโรงเรียนเปิดก็สิได้กินข้าวโรงเรียน
ติ๊กตักติ๊กตัก
มื้อใดบ่มีโรงเรียนเปิดก็สิได้ มื้อใดหยุดเนาะ เด็กน้อยเล่น ในโรงเรียนประถมเด็กน้อยบ้านเราเนาะครับกำลังเล่น เด็กน้อยก็มาเล่นโรงเรียน เป็นวิถีชีวิตของเด็กน้อย บ้านนอกเนาะครับ ไปทางใด เปลี่ยนหม้องติ
เออ
ไสชื่ออันใดน้อง TikTok ตินั่นตัวนี้น้อย เอาตัวนี้น้อยมันที่เราเคยมาถ่ายน่ะติ
เออนั่นล่ะเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวแล้วเขาเพิ่นเอา อั่น เพิ่นเอาไปเลี้ยงติ
อืม
แม่ใหญ่อ้อยก็เอาไปเลี้ยงสองตัว
แม่น
สองตัวที่เคยถ่ายที่ พี่น้องนี่เด้อคันผู้ใด มีใจ สิอุปถัมภ์น้องๆเนาะพี่น้อง นี่
ดู
ที่โรงเรียนบ้านเรา
ดูบ่
เนาะพิกัด ไสอันนี้
อันนี้มีเจ้าของอยู่นี่
อันนี้มีเจ้าของแต่ว่าเจ้าของจั่งใดล่ะ ไส ทางพู้นอีกติ
บ่อันนี้ของไอ้บุญรอด
อ๋อบุญรอดต่างหาก อันนี้บุญรอดต่างหาก บุญรอดเบเวอรี่ บุญรอดคือกินข้าวบ่ดีแท้
คันจั่งซี้มันกินอยู่คุณรอด
เจ้ กินน้ำหมูบ่ได้ย้านหมูตอดเอาเจ้
หมู่ฮ้าย
หมูหาย อืม บุญรอด แข็งแกะแดะแถบุญรอดนี่สมชื่อ
เงื่อนมันได้กินข้าว
เอามันคือน้อยโตลงป้าพุ่น
หน่อยแล้วส่ำนี้ล่ะ
เออเนาะ น้อยโตลงอยู่แต่ว่าก็ต้องการอาหารอยู่เด้พี่น้อง อืม นี่น้อยโตอยู่แต่ว่าก็นั่นให้เบิดเลย
เอาให้หมด
ป้านุชให้เบิด น้อยโตแต่ก็ต้องการนั่นอาหารอยู่เด้พี่น้องเนาะ ไหนฟิล์มอยู่ไหน
นี่จ้าอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนฟิล์มอยู่ไหนอ่ะมาอยู่มาอยู่ทางนี้สิมาเดี๋ยวไหนอธิบายอธิบายว่ายังไง
ไม่อยู่ข้างหลัง
อันนี้อันนี้ต้องการอาหารหรือหรือยังไงเนี่ยต้องการอาหารไหมเนี่ย วันนี้กินอะไร กินหมูปิ้งไหม
โอ้ย น้องไปน้องไปแล้ว
มีหมูปิ้งขายอยู่นะวันนี้
เห็นน้องหรือยัง
มีแล้ว
น้องได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่เห็นน้องหรือยัง เห็นน้องมะลิหรือยัง
ผู้หญิง
น้องผู้หญิงชื่อน้องอะไร
น้องแป้ง
น้องแป้ง
เอา
เพราะเพราะเฟนชอบพี่แป้ง
ชื่อน้องมะลิไม่ใช่เหรอเปลี่ยนชื่อแป้ง
เป็นพี่แป้ง
ชอบเล่น
แล้วเหรอ
น้องแป้ง
โรบอก
อืม
เปลี่ยนชื่อเป็นน้องแป้งแล้วเหรอ
สรุปเดี๋ยวชื่อแป้งเหรอ
น้องเฟนเพิ่งได้โลครั้งเดียว
ออกมา ออกมาเด้อมันสิกัดเอาเด้นั่น
ไอ้นี่ไอ้ตุ๊บ
เตี๋ย ของใครของ
มันบอกกัด
หมาเฟรมนี่แหละบุญรอดเนี่ย
มาเฟรมเองเหรอ
แล้วบุญรอดด้วย
อันนี้หมาเฟรมเอง อ่ะบุญรอดเด้อ
บุญรอด
ไหนน้องเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเหมือนเฟรมไหม
น้องน่ารัก
แต่แต่ เออแต่แต่ว่าอยู่กรุงเทพนะ
อืม
ยังเท่เหรอ แล้วเจอกันยัง
ยังเลย
เอ้าก็โทรไปคุยโทรไปหาน้องยังอ่ะ
ยังเลย
เอ้ายังเลย
มันไปไปละ
ไม่ไปแล้วยังไง
ไอ้ที่ ไปเล่นระบอกนะ
อืม
คันมีคันเขาแบบนี้มันกินหมด
อืม
บุญรอด
มันมักจังใส่
มันมักเขาคุก
เขาผูกแบบ
ไอ้
กับแนวกินกับไก่กับหยังสิติ
ไก่ ไก่เออโอเค
อืม
ถ้ามีแต่เขาหลายๆมันก็บ่มักมันมักกับหลายๆ
นี่นะครับพี่น้อง
ถ้า ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยกับข้าวสิหลายจักหน่อย
อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์เพื่อพวกนั้นนำกับข้าวก็บ่หลาย
อ๋อเสาร์อาทิตย์ต้องมีซุ่มอีกซุ่มหนึ่งอยู่ทางฝุ่นเนี่ยพี่น้องพี่เพิ่นพากันอยู่ทางฝุ่นเนาะไกลๆอันนี้ตอนนี้
ข้าวหลาย ต้องเออ เออ เออ วันจันทร์ถึงศุกร์
เมื่อนี้วันเออวันทำการอยู่เด็กน้อยเปิดโรงเรียนเนาะได้กินน้ำโรงเรียนอยู่
ก็ได้กิน ได้กินนำโรงเรียน
อาหารกลางวันเด็กน้อยเนาะครับ
เศษอาหารเด็กน้อย อืม
เออ โอ้ หญ้าโรงเรียนเฮา
ก็เหลือส่ำนี้
หญ้าโรงเรียนเฮาหลายเด้บัดนี้เนาะ
เออ
ให้ดักเพิ่นมาปล่อยดูเถอะ ชิ่ง ชิ่ง ชิ่งกินข้าวไหมเนี่ย กินข้าวไหม เด็กน้อยเด็กเหลือเด็กเล็กเด็กน้อย เอาพ่อใหญ่รัฐมาแล้วติคือไปซื้อของว่าหั้นไปพ้อกันอยู่คือมาไวแท้
ออกมาไว้
กินเบิดเลยทางพู้นก็กินเบิดพู้น ทางพู้นก็เบิดเกลี้ยงอ่ะมานี่อะไรเนี่ย
อิ่มแล้ว
TikTok เหรอเนี่ย
ติ๊กต็อก
TikTok TikTok TikTok
เหลือตัวเดียวนี่ล่ะ
ต๊อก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 เหรอต๊อกต๊อก ต๊อกต๊อกเหรอเนี่ยอันนี้ต๊อกต๊อกเหรอรู้จักชื่ออีกเนาะต๊อกต๊อก ตอตอเหรอตอตอ ตอตอ
จักสิซื้อ จักสิซื้อหยัง
ชื่อตอตอ
จักหมดแล้วลูกหมด
อิ่มเบิดแล้วพี่น้องอิ่มเบิดแล้วเนาะไปเอา ไปเฮาบัดนี้
บ่ดื้อปานใดเพิ่นนี่
บ่ดื้อติ
เออ
นี่นาบ่ดื้อ
บ่ค่อยดื้อ
มันกินบ่เต็มที่ติมันคือหุ่นเพรียวแท้
อิ่มอยู่ในนั้นมันท้องมันมันสูงซื่อๆ
อืม อืมต๊อกต๊อกนี่อันน้องต๊อกต๊อก
เหลือตัว
ต๊อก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 อันนี้บ้าง ต๊อกต๊อก ไปเฮา ไปพี่น้องบัดนี้เฮาเมือบ้านเมือซองหน้าบัดนี้เบิ่งบุญรอดก็อิ่มแล้วเลียปากรวบๆ
อิ่ม บุญหลอดมันหุ่นแบบนี้
อืม เป็นวิถีชีวิตไทบ้านเฮาเนาะครับ แดดร่มลมตกแล้วล่ะ
เห็นบ่แม่ลูกอ่อนตะกี้ตอนนี้อ้วนแล้ว
อ๋อนี่นะแม่ลูกอ่อนตัวนี้ติ
เออมันอ้วนแล้ว
อืม มันบ่มากินเดี๋ยวว่าหั่นนี่แม่นบ่ติ
กิน กินจนว่าหมด
อ๋อตัวที่กินอยู่นี่ติแม่ลูกอ่อน
เออนี่ล่ะ อ้วนขึ้นแล้ว
เออบุญรอด เพิ่นก็อยู่หน้าโรงเรียนร้านค้าหน้าโรงเรียนพี่น้องเนาะ อืม ไปเฮาป้าเมือบ้าน
ไม่หน่อยไปทางไหน
อืม เกลี้ยงเลยพู้นเห็นบ่พี่น้องเกลี้ยง
อืม
เกลี้ยงเลยเกลี้ยง เอา เกลี้ยงเกลี้ยงแล้วพี่น้องเนาะ เมือบ้านเฮาบัดนี้ ตอนแรกอะแต่ก่อนน่ะให้อยู่หม้องนี้เด้อเนาะ
แม่น
อืม
วันนี้มันก็ย้ายไปโรงเรียน
อืม
มันก็บ่หลายตัวแหม
พี่น้องเสียงอั่น
โอ้
มันก็แลง คืนนี้ว่าสิไปไต่ขี้กันเดียน
ติ
เออมันสิออกบ่บุเมื่อคืนมันออกฝนตกแรงมันหนีน้ำแหม
ใครอยู่ผอเพิ่นบ่เพิ่นนั่นบ่ยากไหมให้เพิ่นก็บ่
เป็นหยังเกาะ
ผอเพิ่นก็เอา
อืม
เพิ่นก็อนุญาตให้เอา ไปให้ไปหันได้
อืม อืม โอเคพี่น้องเนาะจั่งซี้ก็ ผู้ใดอ่าเอ็นดูน้องๆเนาะครับพี่น้องก็สามารถ อ่าพิกัดอยู่ที่โรงเรียนบ้านเฮาหนองมะแก้วนะครับ นี่ก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ